สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่าน วันนี้นะครับเราก็อยู่กับเกษตรแปลงใหญ่ทุเรียนโซ่พิสัยนะครับ และตอนนี้ผมก็อยู่กับประธานกลุ่มแปลงใหญ่พ่ออุทัยพิมพ์วันนะครับ สวัสดีครับ
ครับครับ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ ผมนายอุทัยพิมพ์วัน ที่ตั้งแปลงบ้านโคกกลางหมู่ที่ 6 ตำบลสีชมพู อำเภอโซ่พิสัยจังหวัดบึงกาฬ
กลุ่มของพ่อนี่รวมกันมาแล้วกี่ปีครับ
4 ปี
4 ปีครับ
ครับ
มีสมาชิกกี่ท่านครับตอนนี้
37 ท่าน
พื้นที่ปลูกของพ่อนี่มีกี่ไร่ครับ
ตอนนี้มี10 ไร่
ประมาณได้ไหมครับว่าจะมีทุเรียนออกประมาณเท่าไหร่ครับ
ประมาณ5 ตัน สำหรับปีนี้
ถือว่าก็เยอะมากพอสมควรนะครับ
ครับ
ทุเรียนที่จะออกนี่ออกประมาณเดือนไหนครับอันนี้
เดือนสิงหา
ซึ่งถ้าออกเดือนสิงหาเนี่ย ทุเรียนของที่อื่นก็น่าจะขายกันหมดเกลี้ยงแล้วนะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมท่านไหนสนใจอยากจะทานทุเรียนเดือนสิงหานะครับ ก็สามารถติดต่อได้ที่เพจของคุณพ่อเลยนะครับ
ฝากสวนตาไทยยายจง ด้วยนะครับ ใครสนใจติดต่อได้เลย ที่ ตามที่อยู่จะแปะด้านล่าง
สุดท้ายนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณพ่ออุทัยพิมพ์วันมากเลยนะครับ ที่ให้การต้อนรับแล้วก็อำนวยความสะดวกในการถ่ายทำในวันนี้เป็นอย่างดีนะครับ แล้วก็ขอลาคุณผู้ชมทุกท่าน ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ